ได้เปิดสัก25กล่องดีกว่า ได้20กล่อง นั่นที่อยากกินด้วยเหมือนกัน เฮ้ย นี่ จะเริ่มผมไม่รู้แล้วว่าผมจะได้อะไรผมลุ้นดีกว่าว่าการันตีมันจะให้อะไรเรา <laughs> เปิดมากเลย ผมว่าเราไปรอลุ้นการันตีเลยดีกว่า ขนาดนี้แล้วนะ โอ้โห แต่ดีใช่เค็มแต่ดี เฮ้ย เฮ้ยอย่าค้างนานดิ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อการลบจบพอดีโถเปรต ตกใจนึกว่ามีอะไรพิเศษ อ่ะต่อ อ๋อนี่ เรารู้การันตีเลย บอกเลยได้การันตีแน่ๆ โอ้ยทำไมได้สุ222อ่ะ มันมีในคลังเยอะเหรอครับ กล่องเนี้ยบอกเลยว่าเป็นกล่องแห่งโชคชะตา เพราะว่าถ้ามึงไม่ได้หรือว่าได้ซ้ำก็ไม่ได้พูดไงละ ไร้สาระมาก เอ้ย อะไรอ่ะ ทอนแวง อ๋อไม่ใช่นึกว่าทอนแวงเห็นหัวมันไงตกใจนึกว่าทอนแวงมาด้วย เป็นชาว รถดีนะครับรถดี อารมณ์แม่งเหมือนตอนมันวิ่งมาทีอ่ะผมนึกว่าแม่งเหมือนในชาเล่นกันดั้มอ่ะ หาเพื่อนเราตายหากันหมดเลย โคตรน่ากลัว คือไม่ใช่รถมันอะไรหรอก มันมีกิมมิคที่ อะไรว่าดีเกินไปอ่ะ เราก็จะแบบ โอ้แม่เจ้าไม่นะนี่มันชามันวิ่งมาอีกแล้วอะไรเงี้ย ปวดหัว หมายถึงคันนี้เหรอ มันเป็นปืนบรรจุ6อันอะ คือมันแบ่งเป็นถ้าจำไม่ผิดมันเป็น33มันเป็น33หรือ42ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ มันจะยิงแบบปัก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  คือ คนที่ยิงมันเหรอ ก็ยิงตรงตัวมันเฉยๆป้อมปืนไม่แน่ใจว่าหนาขนาดนั้นไหม เข้าใจว่าก็ไม่ได้หนานะ ยิงตรงไหนก็ได้แต่ถ้าที่ยากคือมันเร็ว แล้วสมมุติคุณเป็นรถ CRV อย่างเงี้ยสตูแวงพวกแบบรถสวีเดนอ่ะ มันโดนไอ้เจ้าเนี่ยวิ่งมาสวนแล้วก็ยิงตายหาก่อน ประมาณนั้น แพ้ เป็นเฮียสี รัวๆ เคบับเป็นอาหารที่ หมายถึงว่าเป็น กระบับอะนะ อืม หมายถึงชาวามาป่ะ เพราะกะบับมันน่าจะหมายถึงว่าเป็น เนื้อเสียบไม้ ถ้าชาวามามันคือที่คนไทยเรียกว่าเคบับอะ หรือกะบับอะ มันก็อาจจะใช่ ถ้าเรานับแค่เนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องซอสเรื่องไขมันอะผมว่าน่าจะเกิน ซอสเราน่าจะได้พวกโซเดียมในเกินนะ คิดว่าแล้วก็ไขมัน ซอสที่ทำให้มันอร่อยอะ อยากกินว่ะ ใช่มันมีอย่างนั้นไงแต่ว่ามันก็จะมีพวกซอส